กราบสวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมช่อง JT Channel นะครับ เราอยู่ในเกม Duolou Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นะครับ ช่องของผมก็จะมีรีวิวเทคนิคต่างๆ ภายในเกมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลย โอเคครับ สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมา อ่าบอกเทคนิคในการอัพกระดูกนอกของแต่ละตัวละครนะครับ ใช้สำหรับอ่ากิจ พี พี อี นะครับ อย่างเช่นตีกระดูกวันจันทร์กับวันศุกร์แล้วก็วันพุธกับวันอาทิตย์นะครับ อ่าถ้างั้นผมจะเริ่มจากวันจันทร์กับวันศุกร์ก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่อ่างบค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็มีวัตถุดิบในการอัพตัวละครได้ค่อนข้างน้อยนะครับ ผมก็จะแนะนำเป็นทีมที่ใช้ถังรับก่อนเลยนะครับสำหรับบอสวันจันทร์กับวันศุกร์นะครับ ตีกระดูกอ่าเดี๋ยวผมดูทีมก่อน ก็จะใช้ทีมนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นการตีบอสเดี่ยวนะครับสำหรับคนที่พลังน้อยของผมอ่าพลังสิบแปดล้านนะครับ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าขาดอะไรไปหรือเปล่า อ๋อ บวกตรงนี้ผมขอผมมาอยู่ที่ขี่ลม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกก่อนว่า กระดูกนอกควรอัพของอะไรก่อน อันดับแรกเลยนะครับ อาจจะเป็นของถังเฉินนะครับ ถังเฉินนะครับ กระดูกนอกก็จะใช้เป็นแบบธรรมดานะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าปีกลุงในฝันนะครับ จะเป็นของใหม่นะครับ ไม่ใช่ของเก่าที่มีคำว่าเดิมนะครับ ผมจะใช้เป็นอ่าอันใหม่นะครับ ซึ่งอัพให้ถึงสองแดงเลยนะครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน ปีเลยนะครับ เราจะเน้นที่อันไหน เราจะเน้นที่ชีพจรของหนึ่งแดงนะครับ ชีพจรหนึ่งแดงดียังไง เดี๋ยวผมพามาดูครับ แตกต่างกับอันที่มีคำว่าเดิมตรงไหน ชีพจรหนึ่งแดงนะครับ ถ้าอัพไปถึงอ่าเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ก็จะ เดี๋ยวนะ ก็จะบวกเป็นการโจมตีหนึ่ง unit จะทำให้ ตนเองนะครับทำ damage ได้สูงขึ้นถาวร เก้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ กระตุ้นเอฟเฟกต์นี้ได้สูงสุด turn ละหนึ่งครั้ง turn ละหนึ่งครั้งหมายถึงยังไง turn ละหนึ่งครั้งคือ อ่า ถ้าเราทีมเราโจมตีจนถึงบอส ถ้าบอสตีเราปุ๊บ อันนั้นคือจบ turn ครับ แล้วเราเริ่ม turn ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็คือ ถังเฉินจะทำ damage อันนี้ได้สูงสุดอะ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กระตุ้นหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับ ถือว่าสูงมากเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับอ่า ของที่มีอ่าอันอันเก่าที่มีคำว่าเดิมนะครับ ชีพจรหนึ่งแดงจะเป็นหลังใช้ skill วิญญาณ damage จะสูงขึ้นถาวร ห้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซ้อนทับสูงสุดได้สองชั้นก็จะเป็น สิบ จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเปรียบเทียบกับ ของอ่า อันใหม่ อันใหม่จะค่อนข้างสูงกว่าเยอะเลยนะครับอ่า มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ผมเลยใช้เป็นอันนี้นะครับอ่าถุงแดงผมยังไม่เลเวลสองแล้วก็สีแดงนะครับถุงถุงผมยังเป็นสีทองอยู่ผมเลยเลือกใช้ skill ชีพจรได้อันเดียวนะครับก็ผมก็เลยเลือกเป็นอันนี้ จะ ทางเฉินจะ boost damage ได้ดีกว่านะครับ อันนี้ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเดี๋ยวลองไปปรับใช้ดูได้นะครับถ้าใครถ้าเกิดว่าใครใช้อันนี้ แล้วรู้สึกว่าเบาก็มาลองใช้อันใหม่ดูครับ น่าจะแรงขึ้นได้นะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นของโพไซซีนะครับ
信徒们的祈
โพไซซีผมก็ จะแนะนำเป็น กระดูกอ่าหอกไฟแปดแมงมุมนะครับ เป็นอันใหม่นะครับที่ไม่มีคำว่าเดิมนะครับถ้ามีคำว่าเดิมจะเป็นแบบนี้ ถ้ามีคำว่าเดิมจะเป็นแบบนี้ครับ มีคำว่าเดิมอยู่ข้างๆอ่าของโพเซซีจะใช้เป็น
信徒们的祈。
อันใหม่แล้วอัพเป็นสองแดงครับ สองแดงดียังไง อ่าดีตรงชีพจรสองแดงครับ ทุกครั้งที่ turn ของศัตรูสิ้นสุดเขาจะได้รับ damage สูงขึ้นถาวร ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซ้อนทับได้สูงสุดหกชั้น คือยังไงก็อ่าถ้าทีมเราตีเสร็จพอถึงบอสตีจบปุ๊บอันนั้นคือ damage เราสูงขึ้นแล้ว ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าบอสตีจบอีกก็ ทับไปเรื่อยๆครับหกชั้นหกชั้นคูณยี่สิบสี่ได้อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าแรงขึ้นเยอะเลยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็โพเซซีผมจะ ใช้เป็นดุกนี้นะครับ ทำยังไงจะให้อ่าชีพจรสองแดงใช้มีมีผลนะครับ เราต้องใส่กระดูกอ่าของ อสรพิษมรณะนะครับ ของผมอ่าอัพไปถึงเลเวลสามร้อยนะครับ ก็จะติดตั้งอ่าอสรพิษมรณะได้ถึงสิบดาวนะครับ กระดูกของผมอ่ามีทั้งหมดสิบเอ็ดดาว อันนี้ก็ถือว่าปลดล็อกได้นะครับ ถ้าใครไม่มีก็รีบทำเลยนะครับ เพราะว่า กระดูกอันนี้อ่า boost damage ได้เยอะเลย แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นของถังลับนะครับ ถังลับก็ปกติครับ ผมก็ใส่อ่าผมใช้แบบ อันเดิมครับ คืออันเก่า ก็อัพไปสองแดงนะครับ แล้วก็ไปอัดชีพจรคือ ของ ตัวคอร์สนะครับ ตัวถังลับอะ เราอัพอันไหนได้เราอัพเลยครับ เพราะว่ายิ่งถังลับมี damage เยอะ ถังเฉินก็จะโจมตีแรงขึ้นนะครับ จะ เหมือนกับโพไซซีนะครับ ยิ่งมีพลังโจมตีเยอะ
信徒们的
ถังเฉินก็จะโจมตีเยอะตามไปด้วยนะครับ อันนี้
信徒们的祈祷，
ก็จะเป็นทีมที่ใช้ถังลับนะครับ ก็จะมีอยู่สามตัวนี้หลักๆที่ ที่สามารถ boost damage ถังเฉินขึ้นมาได้เยอะนะครับ ส่วน ทีมที่ไม่ใช้ถังลับนะครับ ก็จะคล้ายๆกันทีมที่ไม่ใช้ถังลับก็จะคล้ายๆกัน จะไม่รวมเป็นของอ่าถังลับนะครับ ก็จะใช้ กระดูกของถังเฉินเหมือนเดิมครับ ใช้แบบอ่าอันใหม่ สามแสนหกหมื่นห้าพันปีนะครับ ชีพจร หนึ่งแดง อัพเลเวลร้อยแปดสิบ แล้วก็จะเป็นของโพไซซีครับก็จะเป็นเหมือนเดิมเลย
信徒们的祈。
ใช้เป็น หอกไฟแปดแมงมุม อันใหม่เหมือนกัน ก็สองแดงเลเวลสามร้อย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้หกชั้นนะครับ นอกจากนั้นก็อันนี้ก็อัพ อะไรก็ได้นะครับ ก็ถังเย่หัว ถังเย่หัว status อัพเป็น เอ ที เค นะครับ แล้วก็ เราสามารถ boost damage ให้ถังเย่หัว ได้เลยนะครับ ยิ่งสูงอ่าถังเฉินก็จะตีแรงขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็จะมีปัจจัยอยู่สองตัวก็คือถังเย่หัวกับโพไซซีนะครับที่สามารถ
信徒们的祈祷，
boost damage
我都在。
ของ ถังเฉินให้ตีแรงขึ้นได้ ก็จะประมาณเนี้ยครับ เพื่อนๆลองไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับ ว่าแล้วถ้าเกิดว่าดีหรือทำ damage ได้สูงขึ้นมากกว่าเดิม ยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยนะครับ อ่า ถ้าใครสงสัย เรื่องไหนก็สอบถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมเห็นเดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปแล้วก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ อ่า ถ้างั้นผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ